โดยสบายดี มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะ การยิงบั้งไฟเนาะ หรือว่าจูดบั้งไฟ อันนี้แม่นเนาะ มาจูดบั้งไฟแก้บะเด้อ เพราะว่ามีพี่น้อง ญาติพี่น้องเนาะ เพิ่นได้บะได้บนไว้เนาะ ว่าจะให้ถวายบั้งไฟเท่านั้นเท่านี้ซี้นะเนาะ แล้วก็มีต้นมีหยังเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดมาแก้แล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว แล้วบัดนี้ก็ได้ยิงเนาะ บั้งไฟที่เฮาว่าจะถวายหั้นนะ ยิงบั้งไฟเนาะ อยู่วัดเนาะ พิธีทางศาสนามีหลายแบบเนาะ จะบะจะบนหมากไม้หมากตอกเบาะ หรือว่าแนวอื่นก็ได้เนาะ แต่ว่าบั้งไฟเนาะ ก็ค่อนข้างหายากแน่ละได๋เดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าก็ได้มาเฮ็ดพิธีแล้ว ได้พาญาติมาแล้วเนาะ ก็รู้สึกสบายใจหั้นแหละเนาะ เป็นความเชื่อทางจิตใจ ทางนั่นแหละ ของส่วนบุคคลเด้อเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาวลาวก็มาแชร์ให้เบิ่งเนาะ วิถีชีวิตเนาะ แบบนี้แหละ มีหลายแบบเนาะ วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นเนาะ ความเชื่อบ่ อิหยังต่างๆ เนาะ เฮ็ดนั่นนี่เนาะ บั้งไฟก็จูดละ คันจูดตอนมื้อคืนนี่งามเด้นะ เป็นไฟเป็นพลุอันนั้นเนาะ แต่ตอนนี้ก็โมงเย็นแล้วแหละเนาะ 3 โมงครึ่งละ บ่าย 3 ปลายละ 3 โมงปลาย สิฮอด 4 โมงแล้วเนาะ เสร็จสิ้นพิธี สบายอกสบายใจ บัดนี้นะ